สวัสดียามเที่ยงค่ะทุกคน <laughs> ทานข้าวเสร็จแล้วก็ลงมาซักผ้าค่ะ อยากทำเป็นกันอยู่ไหม มาเด้อจ้าทุกคน ซักผ้าเสร็จก็จะไปขัดพื้นค่ะทุกคน เอาเท่าที่เราทำได้เนาะ ซักผ้าด้วยมือ ทุกคนยังทำอยู่กันหรือเปล่า ยังทำอยู่กันหรือเปล่าคะ อย่าคิดเยอะนะคะทุกคน งานอะไรมันก็สร้างเงินให้เราได้เนาะ ก็ทำไปค่ะ เราขยันไม่อดนะคะทุกคน เราขยันซัก เราขยันซักผ้า ขยันทำงาน <laughs> เจ้านายรักนะ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะคะทุกคน เออไม่ใช่สิ เคล็ดที่ไม่ลับ ใครๆก็ทำได้ เราจะทำกันหรือเปล่าเท่านั้นเอง แต่ถ้าทำแล้วเงินเดือนขึ้นทำเลยนะคะทุกคน ได้เงินด้วย มีความสุขกันคนละแบบเนาะ ความสุขของเราไม่เหมือนกัน รอฝนหยุดค่ะ ถึงได้ซัก จริงๆเราจะเอาปั่นแล้วก็อบได้ได้อยู่ค่ะ แต่ว่ามันผ้ามีเยอะนะคะ ก็เลยเลือกซักมือดีกว่าจ้ะ ประหยัดไฟเนาะ ช่วงนี้ไฟค่าไฟยิ่งยิ่งสูงอยู่เพราะว่าอากาศมันร้อน เพิ่งจะมีฝนตกติดติดกันก็ สามสี่วันนี้เองค่ะ ที่จันทบุรีค่ะ ที่จันทบุรี เดี๋ยวป้าจุ๊บขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะทุกคน ขอตากผ้าก่อนเนาะ เพราะว่ามันมีผ้าที่ป้าจุ๊บแช่น้ำยาปรับผ้านุ่มไว้เนาะ เดี๋ยวจะต้องทำการตาก ขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะทุกคน ขอบพระคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็ support ให้กำลังใจกับป้าจุ๊บอยู่ตลอดนะคะทุกคนค่ะ สู้ๆค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ